sala chanel หากิน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาตกปลาหน้าดินครับ ตกหน้าดิน ตกปลาซี่ ไม้เก่าล่ะพี่น้อง โดนละจังได้มา บ่ค่อยได้มาปานใด สว่าสิได้มา นี่ก็ลงไปแล้วครับ สี่คัน มากับพ่อเหม่งคือเก่าล่ะครับ พี่น้อง ทีมงาน sala chanel ปลากะจักสิมีตัวกินหรือบ่มีครับพี่น้อง ก็ลงมาโดนเติบแล้ว เมื่อกี้ตีคันหนึ่งลง ตีคันใหญ่ลง ห้ามีปลาใหญ่พี่น้อง เอาพี่น้องติดตามกันต่อไปเนาะ ติดตามไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามน้องผมไปนี่ละ เบิ่งไปว่าจะได้ตัวหรือบ่ได้ตัว ขั้นกลางครับพี่น้อง มีอาการครับ ขั้นกลางครับ บ่เป็นแต่มีตัว ว้าย ฟ้าวครับพี่น้อง ฟ้าวครับ โอ้ ไม่มีไหนขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ตัวนึงแล้ว พ่อเหม่งจัดไปแล้วหนึ่งตัวครับ มาพี่น้องเข้ามาเลย ตัวปลา
ใส่ลาบ
พ่อเหม่งอีกแล้วครับพี่น้อง พ่อเหม่ง
ใส่ลาบพี่น้อง ใส่ลาบ
โอ้ย หลุดมือครับ มีโตครับพี่น้อง มีโต น่าจะมีโตครับ มันสีหนักๆครับพี่น้อง โตยังบ่รู้ เอามีโตโลด โอ้ อีแปงใหญ่ครับพี่น้อง อีแปงใหญ่ครับ
โอ้
โอ้ แปงใหญ่ครับ ใส่งามครับ
เขาแล้วครับ เริ่มเขาแล้ว
ใส่งามครับพี่น้อง เต็มกำมือ จุ้ยจุ้ยจุ้ย มาอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมครับแปลงครับแปลง กระมังครับกระมังเหมือนเดิม ขั้นกลางมีอาการครับพี่น้องดึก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  โอ้เอาเลยพี่น้อง มันมีอาการพี่น้องมันมีอาการ คือเบาเลยพี่น้อง คือเบาแต่ครับผม มีตัวอยู่ครับมีตัวอยู่ นี่ครับนี่มีตัวอยู่ครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับนะ พี่ๆน้องๆ เอาเลยครับ ท่านนี่หมานครับท่านนี่ ท่านนี่หมานเนี่ย ผมคิดว่ามีตัวอยู่แต่มีคิดว่ามีอยู่ มีตัวครับมีตัวนี่ครับนี่ นี่ ว้าว ดึง2-3 เทียครับ ตึ๊ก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  ขั้นหน่อยมีอาการครับพี่น้อง อัดอย่างเดียว ป่าผู้ป่าผู้ลูก มันเป็นสายเบ็ด มันเป็นสายเบ็ดขั้นตีลงเหมือนฮะ โอ้ยคือสีแมนบัว เอาเป็นสีสูๆมือเลยล่ะ โอ้ แม่นี่ดีครับพี่น้อง นี่นะเอาแตะปลามูนี่แล้ว ปลาไงปลาไหนเขาก็ใช้ปลาหน่อยนี่ละ แล้ว
ที่ลงหัน
มีอาการขั้นแรกครับ นี่ครับ เอาอย่างเดียวอัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียวครับพี่น้องอัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียวครับ ฮึบ มีอาการเมื่อไรครับมีอาการเมื่อไร มีอาการเมื่อไร มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ใส่กำลังงามครับ พี่น้องขั้นหน่อยมีอาการอีกครับพี่น้อง ขั้นหน่อยครับพี่น้องขั้นหน่อย ขั้นหน่อยครับยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง แล้ว แก้วครับพี่น้องแก้วตัวใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่ครับ เต็มฝ่ามือเลยครับ ท่านหน่อยมีอาการครับพี่น้อง ว่าแต่ปลายเบ็ดกระติกบ่ได้เอาอย่างเดียว
ผมบินทำกับวัดพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่เลยมัน สบีแข้งเลยมัน
เอาเนี่ยความ
คือหมู่บ้านโอ้ยมีอยู่ข้างตัวน้อย โอ้ยพี่น้องมึงไงตัวปลาไหมพี่น้อง พี่น้องครับผม2 นิ้วครับ2 นิ้วนี่
วันโพดเลยพี่น้อง
2 นิ้วครับ
เอาให้เขาสิ
เอาเขา
ตั้งใจแล้วเอาอย่างเดียว
ตั้งใจแล้วถือว่าเกี่ยวครับ อยู่บ่อยู่บ่เกี่ยวครับบัตรอย่างเดียวครับ ที่ถ่ายมีป่าเล่าใจบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ
เราใจสุดแล้ว
ผลงาน อีกหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มนะครับวันนี้เบาๆครับวันนี้เบาๆ ไม่ต้องหนักครับ เอาละครับ1 ชั่วโมงผ่านไปครับ หนึ่งตัวอีกหนึ่งแต้ม สวัสดีได้ครับนั่งอยู่ว่าบิน
แดด
ขั้นกลางครับขั้นกลาง กลางมีอาการครับ
อันนี้ว่าดีกับปัญหามาใส่เนาะ
ขั้นหามาใส่อยู่ครับบ้านทางบัก
ทางว่าไก่
อืม
บ่คือโฆษณา
เป็นบ่ สูงอยู่ไหม อยู่ในหนึ่งทำ2 นิ้วเลย โอ้ตัวปลาไป ขั้นไงเป็นขั้นหน่อย ซับไปซับมา กระมังกระมัง มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ ขั้นน้อยครับขั้นน้อย ขั้นมาต่อที่เทียบได้ตัว2 ชั่วโมงผ่านไปครับได้ตัวหนึ่งซ้ำ2 นิ้ว
ปลาตัวน้อยหลายบ่มีแห้งหอดอัน เบ็ด
ครับว่าติงไม่ว่าติง
บ่จริง นะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่วะ
ตัวใหญ่ด้วย
แต่ต้องมือ ปลายังก็อีดึงขั้นแห้ง
ถ้าเขาเป็นปลาจอกเลยผมว่า
โอ้ยปลาข้าว
โอ้
ได้ข้าวครับข้าว ไอ้ขาวครับไอ้ขาว โอ้ตัวแรกครับพี่น้อง ข้าวน้อยครับข้าวน้อย
ขาว
ตั้ง2 ขีดเลยนะ โอ้ ได้ ข้าวกินห้ำหั่นบ่เนี่ย ขาวครับ ข้าวครับพี่น้อง ตัวแรกของมองตกอยู่นี่เด้
หมูเงินก็บ่มีอีก
หมูเงินก็บ่มี ยังไงครับยังไง ดึงไม้เที่ยวหรอ กระเป้ง เป้ง กระแป้งครับใกล้จะได้เวลากลับบ้านแล้วครับกระแป้งมาอีกหนึ่งตัว ใกล้จะได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ปลากระแยงหน่อย ที่อมกับว่าอมอยู่เนี่ย
โยมกับว่าอมสิ ครับพี่น้องในเวลากลับบ้านแล้วครับ เบ็ดก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะครับเนาะ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ละเมื่อนี่ ได้แน่พ่อกินนี่ดอกพี่น้อง สว่าสิได้คลิปแต่ละคลิปโอ้ หน้าแดด หน้าดำเบิด เอาซ้ำนี่ละพี่น้องคลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปต่อไปติดตามไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมนั่นไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ซ้ำนี่ก็ ได้พอแห้งแล้วเมื่อยละ เบ็ดก็เก็บเรียบร้อยแล้ว ครับผม ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องนะสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจุ๊บมัว